กราบสบายดีเนาะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้มาพบกับ EP 2เนาะเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี่มันค่ำก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ดี ก็เลยมากินรอบเช้าเอานี่ดิโอ้ฮ้อนๆเลยนะ
รอบเช้า
ครับเช้าเอาเนาะพี่น้องเนาะเห็ดย่างหาก็แล้วนี่ มีแต่หยักแต่มานนี่3โตซิเพิ่น เอ้า2โตเนาะบ่แม่นเนาะบ่รวมเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอามากินข้าวกันเลยเนาะพี่น้องเนาะมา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 นี่
บอกเขาได้ของอ่าน
นี่ อันนี้ข้าวเจ้าเนาะพี่น้อง อันนี้ข้าวเหนียวเนาะ ติบข้าวข้าวเหนียวคือเก่า แซ่บๆเลยพี่น้องแซ่บๆเลยมากินข้าวนำกันเนาะ
ฮ้อนจะได้ทนๆนะพี่น้อง
นี่พี่น้องโอ้ แกงหน่อไม้แล้วแต่ว่านี่คุณเนาะพี่น้อง กินไปแล้วแหละส่วนหนึ่ง แต่มันค่ำกว่ามันอัดบ่ได้เนาะมาอัดตอนเช้ามากินข้าวนำกันพี่น้องมา
อุ้ย
เกือบขวบเนาะพี่น้อง ผมแซ่บ นั่งมาเป็นนั่งห่างเดียวกันบางครั้งนี่บ่นั่ง มา คำใหญ่เลยพี่น้อง บ่อยๆเลย แซ่บป่ะ
อยู่กลางมันจะมาซ้ำแต่
ข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง อันนี้บ่กินข้าวเหนียวกินข้าวเจ้าว่าแซ่บกว่า กินก็กินได้เนาะข้าวเหนียว แต่ว่า ขึ้นกับความหมักของไผของมันน่ะนะ มาอยู่พี่ก็ยังหากินได้อยู่ แบบบ้านเฮาเนาะ มีปูมีปลาเนาะมีแกงหน่อไม้เนาะหลังจากเห็ดยางมาแล้ว ก็สิมุมๆเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะยางกับเขาตาเนี่ย มาพี่น้องมากินน้ำกันเนี่ยเอาคำใหญ่เลย
อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะ
ข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวเนาะ ครับครับครับ สีมือบดตกนะพี่น้องแกงเองเนาะกินเองแซ่บเองเนาะบ่มีไปติติบ่ให้กินเนาะพี่น้อง <coughs> เจ๋วเลย ใหญ่เลยพี่น้อง ตามคนคือเก่า ขาดแต่ <coughs> หัวหน้าหลิวเนาะ ปิดเชิงพี่น้องเลยเมื่อบ้าน แกงหน่อไม้ใส่หมักอึเนาะพี่น้อง แซ่บเลยล่ะ ฝากเด้อพี่น้องฝากเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ไปบ่ายไปจากเนาะขึ้นมาหนักเมื่อวัน2 โมงไปจาก
ได้เหรอพังมึง ได้เราจะสั่ง
ไม่เรื่อง
ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยไปขืนวันนี่ก็บ่แล้ว ไปขืนมังหนักมั้งพี่น้อง ตอนเที่ยงเนี่ยก็ได้ไปขึ้นนี่แหละพี่น้องเอ้ย กรีดยางบนมือแบบมาหนักอีกเอ้ากี่บ่รวยหรือบ่ชีวิตเฮา
รับไปเลยโบนัส200
เฮ็ดงานรอดล้มรอดตายเนาะพี่น้องเนาะ กลางคืนก็ระแวงพี่ใหญ่ กลางเว้นก็ไปขึ้นบางหนัก ปุ๊บผลกับปะนี่ เฮ็ดจำยางก็ได้พี่น้อง อุปสรรคก็หลาย แต่ผลผลิตของมันตามที่ได้มากอะถือว่าดีก็สิย้ายงานก็ได้ คล้ายกว่างานอื่นอยู่ เฮ็ดงานนี่ก็ได้ถ่ายอยู่ถ่ายกินให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละเนาะ การหาอยู่หากินการหาปูหาปลาเฮาก็ พอได้ไปอยู่พี่น้องเอ้ย จักมื้อหนึ่งเนาะสิไปเขื่อนแล้วก็สิอัดคลิป หาปลาเนาะพี่น้องใส่มอง เผยแพร่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ คือหลายเนาะ คักคักคัก แล้วก็เลิกเวียกพี่น้องเอ้ย
เมื่อ
เต็มเก่าเนาะสองไอ้น้องเนาะกินแล้วแซวนี้ ทิ่มถ้วยไว้ให้ล่างก็อายะ กินนำกันพี่น้องแกงหน่อไม้ ตักหน่อยมั้ย
ใช่ไหม
ตักอีกพี่น้องเอ้ย
มันกินหลายเถอะ
ยังบ่พอพี่น้องเอ้ย เต็มถ้วยใหญ่ยังบ่พอเนาะสามคน แซ่บโพดแซ่บโพพี่น้องเอ้ย
หิวข้าวเนาะพี่น้องเนาะโมเมนต์มันแซ่บ ข้าวเช้าเป็นข้าวสวย ไปหิวข้าว
ง่ายอยู่ง่ายพี่น้องเอ้ย นั่งกินไปเนาะ ไม่ไหนกินอันนั้นพี่น้องเอ้ยความกินนี่ สำคัญเนาะยิ่งใหญ่เสมอ
กองทัพต้องเดินโดยท้อง
นะครับ มาพี่น้องมา เอาคำนี้ขอคำสุดท้ายพี่น้องเอ้ย ได้อำลาพาจากแล้วบัดนี้ นี่พี่น้อง แถมพี่น้อง ความน้ำไม่ตอนนี้ไง แถมให้ตอนใหญ่ไปเริ่มแซ่บ เอาเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็จะได้อำลาพาจากได้พี่น้องเอ้ย พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เราจะได้เบิ่งกันแบบยาวๆแล้วก็มีกำลังใจเฮ็ดเนาะ มันก็ ชื่นใจว่าซั่นไปคันมีคนผู้ติดตามแล้วก็มีคนกดไลค์กดใจเนาะ เอาจังได๋ก็ขอลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี